ไปดูสถานการณ์ที่พื้นที่ชายแดนแม่สอดนะครับ ตอนนี้ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรครับมีการติดตามสถานการณ์พื้นที่ชายแดนอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มีการตรวจแนวการวางกำลังป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยครับ พลตรีไมตรีชูปีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนู ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า และผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่สี่ ครับก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การสู้รบ ระหว่างกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ กับทหารเมียนมา บริเวณจุดตรวจการบ้านแม่ต้าน ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ ตรงข้ามฐานมอโพเก้ของกองพันทหารราบที่ สยี่สิบสี่ สหภาพเมียนมา โดยผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรครับก็กล่าวว่าขณะนี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยไม่มีการยิงปะทะกันในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับหลังจากกองกำลังฝ่ายต่อต้านสามารถยึดฐานทหารเมียนมาได้สำเร็จ และได้กำชับทหารนะครับในการเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนเพื่อป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยครับ
นอกจากนี้ครับยังได้เดินทางไปยังพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราววัดอรัญวาสหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางเพื่อมอบสิ่งของแจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่แนวชายแดนกับกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คนครับซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่อำเภอท่าสองยางได้ดูแลตามหลักมนุษยธรรมด้วยนะครับ